สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาอีกแล้วนะคะ มาถ่าย มาจังหวะที่หมูอ้วนกำลังหลับนะคะเนี่ย แวะมาโยนหญ้าให้แม่วงเดือนแล้วก็พลายบุญเหลือนะคะดู บักงาใหญ่ของเรา <laughs> สิ้นฤทธิ์นะคะ นอนหลับค่ะ แต่เขาแบบได้ยินเสียงรถนะคะ ก็ลืมตาอยู่นะคะเมื่อกี้ ควานไม้มาลูบนะคะ ให้เขานอนต่อค่ะ จะได้หลับเต็มอิ่มนะคะ ดู จะได้มีแรงดื้อนะคะ นอนกลางวันนะคะเนี่ย ทำงานมาเหนื่อยๆก็ หลับค่ะ เห็ดหอม
เฮ็ด
เห็ดหอมมาทำไม <laughs>
ดูละเฮ็ด วันงานเรียกเห็ดไปหน่อยกันนะ กีแม่ไหม โอ้ยเวลาคือวันเราก็เลยเฮ็ด
เห็ดหอมอยากมีส่วนร่วมด้วยนะคะ
วันงา
ดูคุณแม่ห่วงลูกนะคะ อันนี้ไม่ได้มาผูกด้วยกันทุกวันนะคะ
นอน
ช่วงกลางวันเนาะ เป็นบางวันนะคะ
สู้ตายหอย
แล้วแต่ควานสอนค่ะ
ดื้อ
จะอยากผูกหรือไม่อยากผูกนะคะ
รับไม่ได้เนาะ
ดูควานไหม โอ้ย เขาลืมตาค่ะ เขาได้ยินเสียงรถเรานะคะ
เอ้ยเป้ ว่าเซอร์ก็ได้เนี่ย
ดู แม่วงเดือน โดนดุแล้วค่ะ
อะ ไม่ในพื้นคือบอกว่าบะโซนไม่
หลับเจ้ยนะคะ แดดก็ส่องหน้า คุณแม่ก็พยายามที่จะยืนบังให้คุณลูกนะคะ
อ๋อ
สัญชาตญาณความเป็นแม่นะคะ FC
อ๋อ
ห่วงลูกค่ะ อ้วนเขารู้อยู่นะคะว่าเรามาแอบดูเขา ถ้าปกติไม่ใช่ควานมาเนี่ย
เฮ้ยเปิดตลอดเซอร์คือไม่เนี่ย
ก็จะตื่นแล้วนะคะ เพราะว่าเขากลัวอันตราย อันนี้ รู้ว่าควานไม้มานะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นการรบกวนเขานะคะ เขาไม่ได้หลับสนิทอะไรขนาดนั้น แต่ว่านู่นนะคะ
ไปจำจริงๆ
น้ำนะคะ น้ำ กอไผ่อะค่ะ
ตลก Salangam(ควาญไมค์จ้า
เอาออกให้เขาค่ะ หลับเฉ
ไปกันเนี่ยนี่คิดลิก
ย เอ้ย นู่นนะคะ
เต็มแล้วนะโว้ย
นกมากค่ะ เห็นไหมคะ ตานี่ไม่ได้หลับนะคะ
นี่มาทำไม่ก็แล้ว
แต่ทำเป็นแบบ ผมนอนอยู่นะครับ อะไรประมาณนี้
เวลาจะเด็กเราเลย
ช้างหลับที่ไหนจะทำหูอย่างนั้นล่ะ
คนจริงอาจจะคิดโตเลย
ตาก็ลืมอยู่นะคะ <laughs> ควานไม้เขาสงสารหรอกค่ะ
นั่นนะเป็นเดี๋ยวจ้าเขาเปลี่ยน
น้ำเต็มเลย ควานสอนไปไหนนี่ไม่มาดูอ้วนเลย สงสารหนูอ้วนจังเลย มาผูกไว้ด้วยกันนะคะ นานๆทีค่ะ ดู ทำอะไรผมครับ ผมจะนอนเขานอนทับนะคะ
ตอนเกี่ยวกับ
กลัวเขาเจ็บ เดี๋ยวเอาออกให้เขาก่อนนะคะ ไม่ได้เป็นการรบกวนเขานะคะ เขาก็หลับไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ มีแม่ด้วยเขาก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ มืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะคะ เพราะว่า แดดออกเนาะด้วยค่ะ ก็อย่างที่ภาพเห็นนี่นะคะ
อันนี้ไงลาล่า
หลับเฉ ย นอนสบายเทเนาะลมก็เย็นนะคะ
ตัดต้องตรงไหนจ้ะ โอ้
ดูค่ะพันเต็มเลย น้ำนะคะ
พ่อพระ
โซ่ไม่เป็นไรค่ะ แต่น้ำ เดี๋ยว ช้างหลับที่ไหนจะทำอย่างนี้ล่ะ อุ้ยทำคือคัก อยากให้เขามากล่อมตัวเองอะสิ ไอหมูอ้วนเอ้ย ดูคุณแม่คะ มีความอิจฉาหรือเปล่า รักลูกมากกว่า <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้เราพากเองนะคะ พากไปทั่วนะคะ ควานฉันทำไมไม่มารักฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ควานไม้เขารักค่ะ รักช้างทุกเชือกที่เขาเลี้ยงนั่นแหละค่ะ แต่อันนี้เราพากไปเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋
นี่จะปวดละกายที่เกิดนี้
ยวลืมตาเดี๋ยวหลับตานะคะ
นี่ไปอย่างที่เกิดนี้
คุณแม่นิ่งเลยค่ะ
ถ้าจะบุญกว่าแสนที่เชิญ แม่ใหม่ดิ
ลมเย็นเย็น
แม่ละดื้อ
เอาออกให้เขาหน่อยนะคะ เขาจะได้นอนหลับเต็มอิ่มนะคะ
วันเที่ยงว่าข้างมาไหนที่แล้วขบวนตีบัวที่นอกละ
จะได้ไม่มีอะไรมาปากเขานะคะ ช้างหนังหนาก็จริงนะคะแต่ว่า
ว่าไปตีมัน ไป
ก็เจ็บเหมือนกันนะ นอนทับอะไรอย่างเงี้ย เอาใจแม่หน่อย
ตัวมันติดต่อกันได้ไหน
อุ้ย ลืมตาแล้ว อุ้ย ปัดยุง ปัดยุง ปัดยุงให้อ้วน อู้ ลูบๆคำๆ โอ้ เอเอ นอนซะนะอ้วนนะ
โอ้
นอนซะล
ที่โตกดถอดูต่อ
ก
ไม่มี
ได้ยินเสียงกรนไหมคะ กรนจริงหรือกรนเล่น ดูสายตา